เพิ่นเพิ่นขายบ่ถึงโลเพิ่นขายเจ็ดถุง
เฮ็ดเองบ่ค่ะ
โลละสิบออย
เพิ่นเออเพิ่นเฮ็ดเอง
แต่ว่าเก็ดบ่บ่ถึงโลดอกเพิ่นว่า
บ่
พี่ค่ะมาเบิ่งฟังที่ไหนนะ
เออสิบอ้อยก็ถืกอยู่เด้อ อันนี้เคยลาวนะคะ เคยลาว มีทุกอย่างนะน้ำพริก เคยลาว เป็นที่รู้จักกันนะคะของยุโรป
Dankeschön für Ihren Applaus. So น้องโซนอยู่ไหนครับผมตอนนี้
ขนมไทยหนึ่งห่อเจ็ด
ร้องของร้อน
สี่ห่อยี่สิบ ทุเรียนยังเยอะนะคะ เงาะ
เดินหน้าเวทีเลยครับผม
พริกแกง แกงคั่ว
ขอเวลาสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ
ถ่ายคลิปก่อน ทำมาหากินก่อน แซ่บไหมล่ะพี่นี่ แซ่บไหม แซ่บอยู่วะ
หมูที่เพิ่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าซิม
เออเพิ่นเฮ็ดเองมัน อันนี้ก็นะ อันนี้ครีมยาบำรุงบ่ อันนี้ก็อาหารไทยนะคะ ขายของชำเหมือนกันอันนี้ นี่ขนมไทย ขนมไทย ขนมไทยเบอร์ลินนะคะ ขนมไทย มีทุกอย่าง กล่องเท่าใด ขนมถังแตก ถังแตกอยู่ใส่ปะ คุณยายแกทำนะคะ มีอย่างน่าใส่นะ บางคนมาอยู่นี่ผู้ชายเขาก็หัวทำมาหากินนะ อันนี้เสื้อ เออเสื้อผ้าเมืองไทย
อุ๊ยกางเกงขาสั้นคือเป็นตาฮักแท้
เออใส่นวดแขกน่ะหน้าร้อน บักม่วง อุ๊ยลูกบักม่วงน่ากินมากเลยนะข้าวเหนียวมะม่วงนะทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วง ตาออนซอน สวัสดีค่ะหมวกคืองามแท้วะทีนี้เอามาหมวกงามเลยเนี่ย หมวกอะ
นี่ค่ะ
สวยไหมหมวก
ไฟเบอร์น้ำมันฝังผมแรง
หมวกไหม
เบาหวานความดันหลับ
อันนี้อีหยังเนี่ย
แชมพูแล้วผมร่วงขนาดรังแค
ผมร่วง เออเซรั่ม
เซรั่มผมหอมผมนุ่ม
อืม
ลองดมได้พี่ไม่ซื้อไม่เป็นไร ขายดีมาก อันนี้เป็นแบรนด์หนูเองหมดเลยนะคะ หอมมาก ผมนุ่ม พี่เออ ปลายผมอะ ปลายผมอะขยำขยำ
โอ้หอมนะ
หอม
หอมดีอยู่นะนี่
หอมหอมมาถึงนี่ หอม ผมนุ่มด้วย
จะทำเอง
แบรนด์หนูเองหมดเลย
เออ
ตัวเนี้ยดีมาก
หมวกใบเท่าไรล่ะคือน่ารักแค่เนี่ย
อันนี้ใบละยี่ห้าค่ะ อันนั้นใบละยี่สิบ ใช้ดีใส่นี่หนูใส่มาสองปีแล้วใบนั้น มีสีขาว มีสาม สวยมาก
งาม
จากไทยนะ
สีขาวบ่ได้ดอก จากไทยเลยบ่
ของไทย มันก็เลยของที่นี่ไม่สวยขนาดนี้
ตัวนี้จะสวยกว่านั้นเลย
สีนี่สวย
อืม
นะมีออกแบบแบบนั้นด้วย อันนี้ อันนี้หนูใส่มาสองปีละเนี่ย เวลาร้อนๆหนูไปเต้นหน้าเวทีโอ้โห
งามดีอยู่เลย
น่ารักจากไทย